الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله อัลลอฮฺทรงโปรดประทานฮิดายะห์ให้กับเรา และประทานอัลกุรอานให้กับเราเพื่อที่จะเป็นแสงสว่างในการดำเนินชีวิต และพระองค์ทรงบอกกับเราว่าบั้นปลายเราจะต้องประสบกับสิ่งใด เพราะฉะนั้นขอให้เรานั้นได้ใช้สติปัญญาคิด และก็ตระหนักอยู่เสมอว่าวันหนึ่งความตายจะมาประสบกับเรา และเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์เพื่อที่จะคิดบัญชีความดีความชั่วที่เราได้ทำไว้ในโลกดุนยานี้ และอัลลอฮ์นั้นได้บอกไว้ในอัลกุรอาน เกี่ยวกับเรื่องของสวรรค์ว่ามันจะมีความสุขสบายอย่างไร และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกกับเราว่า ถ้าจะดูว่าความสุขสบายในในสวรรค์นั้นเป็นอย่างไรนั้น ขอให้เรานั้นลองเอานิ้วหนึ่งนิ้ว จุ่มลงไปในน้ำทะเล และน้ำที่ติดมากับนิ้วมือนั้น นั่นคือความสุขสบายในโลกดุนยา นั่นคือส่วนน้ำที่เหลือในในทะเลนั้นคือความสุขสบายที่เราจะได้พบในสวรรค์ที่เราเตรียมไว้ให้กับเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ไปดูทิวทัศน์อันสวยงามของโลกดุนยานั้น ไม่ว่าจะเป็นภูเขาลำเนาไพรหรือว่าสวนลำธารนะครับ ภูเขาลำธารอะไรต่างๆเหล่านี้ที่เราที่เรารู้สึกสะดุดตาแล้วก็เย็นตาเย็นใจนะครับ ก็ขอให้รู้เลยเลยขอให้เรานั้นมั่นใจนะครับว่านี่คือเสี้ยวเดียวเท่านั้น ส่วนสวรรค์นั้นจะสวยกว่านี้มากมายที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเป็นสภาพที่มามาลาไอนุนรออัดวะลาคอตรอวะลาคอตรออะลาบาบิลบะชรหมายถึงว่าเป็นสภาพที่ว่าตาไม่เคยได้เห็นมาก่อน และไม่สามารถที่จะจินตนาการได้ เพราะนั้นก็ขอให้เรานั้นนะครับ ได้ข่มจิตข่มใจและต่อสู้กับกิเลสตัณหาและจิฮาดนะครับจิฮาดกับจิตใจ เพื่อที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ที่เป็นฟัรดูและสุนนะต่างๆ อย่าได้ปล่อยให้ชัยฏอนนั้นกระซิบกระซาบเรา และให้เรานั้นหลงในโลกดุนยาจนกระทั่งว่าแต่ละวันเราไม่ได้คิดถึงวันอาคิเราะห์เลย เราไม่ได้คิดถึงความตาย เราไม่ได้คิดถึงการอาซาบการลงโทษในหลุมฝังศพเลย คิดแต่เรื่องที่เรากำลังหมกมุ่นอยู่ เพราะนั้นนี่คือแผนการของชัยฏอนที่มันกระซิบกระซาบเรา ให้เราคิดแต่สิ่งที่อยู่ต่อหน้าเรา แต่ว่าไม่ได้คิดการไกล ไม่ได้คิดในหลุมศพ ไม่ได้คิดในวันอาคิเราะห์ นั่นคือ แผนการหนึ่งของชัยฏอนที่มันกระซิบกระซาบเราให้เราจมปักกับสิ่งที่ <coughs> ใกล้ตัวนะครับ เพราะนั้นในเมื่อเรามีอัลกุรอานแล้วอัลลอฮ์บอกกับเราทุกอย่างแล้ว ขอให้เรานั้นเป็นผู้ที่เป็นอุมมะห์เป็นประชาชาติที่เป็นตัวอย่าง <coughs> แล้วก็ ไม่ตกเป็นเหยื่อของ ชัยฏอน <coughs> เพราะนั้นเราต้อง ญิฮาดนะครับ พี่น้องต้องญิฮาดเรื่องของการละหมาดต้องแก้ไขทุกคนต้องแก้ไขให้ดีขึ้น ถ้าคนใดที่ยังไม่ได้ไปมัสยิดขอให้ ญิฮาดกับจิตใจในการที่จะไปมัสยิด และผู้ที่ลุกขึ้นมาทำการละหมาดหลังจากดวงอาทิตย์ขึ้นก็ให้เราญิฮาดในการ ต่อสู้กับการกับชัยฏอนในการที่มันจะให้เราหลับนอน เพื่อที่เราจะลุกขึ้นมาให้เร็ว แล้วก็ในที่สุดเราก็ไปสู่ สามารถที่จะไปละหมาดที่มัสยิดได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา <coughs> ไม่สามารถทำนั้นก็คือชัยฏอนมันมันขัดขวางทั้งสิ้น และกิเลสตัณหาที่เราคุ้นเคยกับมันที่เราไม่ซักฟอกมัน นะครับ ที่เราจิตใจของเราฮานัฟสูฮาวานัฟสูของเรานั้นที่เราไม่ไม่ได้ขัดเกลาเราปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันต้องการ ดังนั้นเราจะไม่สามารถญิฮาดและไม่สา <coughs> ไม่สามารถปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ได้ ขอให้เรา ตระหนักนะครับ ชีวิตนี่เป็นต้นทุนที่มีค่าที่เราจะต้อง ทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะเป็นบ่าวของอัลลอฮ์และกลับไปสู่อัลลอฮ์ إنا لله وإنا إليه راجعون แท้จริงเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์เพราะนั้นเราจะกลับไปหาในสภาพใด ขอให้เราเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้นะครับ อย่าตกเป็น <coughs> อย่าตกเป็นทาสของเอ่อความรู้ที่ไร้สาระ ความรู้หรือว่าสิ่งที่ไร้สาระที่มาในสื่อออนไลน์ที่มันทำให้เราเสียเวลานะครับ ขอให้เราทำเพื่ออาคิเราะห์อะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรุฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม